ส้มซ่าท้าลุย คุยไปชิมไป บ้านวังส้มซ่า หมู่บ้านที่มีการปลูกส้มซ่าเป็นสินค้าส่งออกของชุมชน เราเลยจะไปดูว่าส้มซ่านั้นเป็นยังไงค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เมื่อเข้ามาชุมชนที่นี่ต้องบอกว่าแอบแปลกใจ เพราะที่นี่เป็นชุมชนชาวจีนไหหลำ อพยพมาตั้งรกรากที่นี่ค่ะ ณ ปัจจุบันมีประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนในชุมชนทั้งหมด จึงได้มีการสร้างศาลเจ้าแม่ทับทิมค่ะ ที่เป็นศูนย์รวมความเชื่อของคนในชุมชน และให้นักท่องเที่ยวที่แวะเข้ามาค่ะ ได้มากราบไหว้สักการะบูชา นอกจากนี้นะคะ ที่นี่ก็สวยงามและเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นที่เช็คอินเลยก็ว่าได้ค่ะ ไหว้ศาลเจ้าแม่ทับทิมแล้วก็ได้เวลาไปตามหาส้มซ่าที่ว่าเป็นของดีของที่นี่ เอมมี่กับยูก็ได้รู้ค่ะว่าส้มซ่าหน้าตาเป็นยังไง อย่าเข้าใจผิดค่ะว่าเป็นมะกรูด เพราะส้มซ่ามีกลิ่น รสและคุณสมบัติเฉพาะมากมาย ชุมชนที่นี่ก็เลยมีแลบเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายค่ะ ที่ทำมาจากส่วนต่างๆของส้มซ่า สร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดีทีเดียว สามารถนำไปทำอาหารคาว อาหารหวานได้หลากหลาย เดี๋ยวเราไปลองดูกันค่ะว่าทำอะไรได้บ้าง นี่เลย มาห่อส้มฉุน ไม่เปรี้ยวอย่างที่คิดนะคะ แต่กลับมีรสชาติกลมกล่อม
Good.
Mm, good.
ส้มซ่าโซดาแสนชื่นใจ
Cheers.
Cheers.
อร่อยไหม
และนี่เลยค่ะ เมนูพิเศษ ส้มฉุนนั่นเอง ขอบอกว่าหากินยากสุดๆ เพราะการหาส้มฉุนนี่แหละค่ะ ที่ไม่ค่อยมีทั่วไป
อร่อยไหมคะ
แค่บ่นว่าเริ่มหิว คุณป้าก็บอกให้พวกเราขึ้นไปรอข้างบนโฮมสเตย์ โห พอขึ้นมาแล้ว เห็นวิวแม่น้ำฝั่งตรงข้ามสวยสะดุดตาจริงๆค่ะ เห็นวัดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามชิลสุดๆ มัวแต่ดูวิวหันกลับมาอีกที กะหล่ำปีไข่ตุ๋นกับน้ำจิ้มสามรสก็วางอยู่ตรงหน้าแล้ว ความพิเศษของเมนูนี้คือความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ในการเอากะหล่ำปีทั้งหัวมาทำไข่ตุ๋นหรือไข่นึ่ง อร่อยคลายหิวแต่ไม่หนักท้อง ก่อนจะกลับบ้านค่ะก็อย่าลืมอุดหนุนของฝากที่เป็นผลิตภัณฑ์จากส้มซ่าไปให้คนที่รักด้วยนะคะ